สวัสดีครับ สวัสดี ซ้อมตะกร้อเพิ่งแล้วครับ ฮะ อาจ้า จ้าก่อนเร็ว เร็วเร็วเร็ว มาจ้ากันนะ เช็ดกระจกครับทางนั้น มาจ้ากันเร็ว ละ จ้า จ้า จ้าหน่อยเร็ว จ้าหน่อยเร็ว คืออะไร ต้องกระจกบ่สวยบ่ สวยบ่เบิ่งดูเออเช็คหุ่นเช็คหุ่น เช็คเรตติ้งเออจ้าจ้ากันนะ โอ้ใส่เกลือพร้อมครับใส่เอาเองได้ครับนั่นใส่ถือทางพร้อม เป็นไงล่ะแน่นอนบ่ล่ะ เล็กหน่อยใส่เกลือถือทาง นี่ อยู่ในห้องเย็นๆบ่มักเนาะ มักอยู่ข้างนอก แน่แน่ไปนั่งกันยังบัดเนี่ย นั่งกันยัง เออ นั่งกันยัง แอะอย่าไปอมคักไร อยู่ใส่เสือเอาเสือมึงเนี่ย ละ อิหยังก็เว้าอิหยังก็งาน ฮะ คิดฮอดจะบ่บ่อยู่หลายๆมื้อน่ะถามดูคิดฮอดบ่ จะไปนั่งไหมล่ะโอ๊ยเปื้อนเปื้อนลุกลุกมา อืมอืม คิดฮอดบ่บ่อยู่หลายๆมื้อถามดูบ่มาหาสองสามมื้อคิดฮอดบ่ ฮะ คิดฮอดอยู่บ่ คิดฮอดอยู่ อยู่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 บ่ นี่นี่ เช็คเรตติ้งเช็คเอิ้นดีจ้ะ อะดีจ้ะดีจ้ะดู ดีจ้ะ จ้า จ้าดู เอ้ย เฟียเฟีย ไปยังมัน <laughs> มึงปูบ่ใส่อยู่ส่งบ่มีว่าซั่น ส่งวิลล่านี่ใส่เนาะ เนาะเอ้ยจื้อเอ้ยจื้อจื้อจื้อเอ้ยจื้อจื้อจื้อ ทวนทวน เอาเอาหมูนี่บ่หมู หมูหยอกบ่นี่ เล่นกับกระจกครับบัดทีนี้ อย่าไปเฮ็ดกระจกงาแตกเด้อล่ะ ตบมือ ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ แม่มาเบิ่งมันหยอกกระจก เอ้า ได้หยังกินข้าวแลงนี่ เออ บ่กินดอกว่าถามซื่อ บ่กินข้าวมากินข้าวบ่แซ่บแล้วก็บ่กินบ่ค่อยกินข้าวแลงมาสองสามสี่มื้อแล้วครับ แปลกหยอกกับกระจกเอ้าเออเออ ต้องเหงาแค่ไหนเนี่ย โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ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  นะ มันหยอกกระจกก็เห็นอยู่มันนี่
อืม เริ่มอิดกระดูนแล้ว
บ่ เออเต้นบ่ บ่เออ เอาขันเมื่อยกับมานั่งพี่เด้อเออนั่งนั่งกันเอานั่ง นั่ง
ตู้คาราโอเกะมาซื้อเนาะครับหน่อยก็เปิดนั้น เบิ่งอยู่ดอกมันแรงมันเต้นมันบ่มีหมู่เล่นดอก
อืม น่าสงสารเนาะโอ้หมูกับบ่มีเออ
มีหมู่
เพิ่นนั่น
อยู่โขกอยู่ป่า
เออ ไปนั่งให้หยังวะเนี่ยอยู่นั่น
ไง
บ้านผู้เฒ่าเด้ เออ
เออ
หมู่หยอกบ่มีติ บ่ บอกอีพ่อใหม่เอาอีกคนนึง ไอ้โดบ่อยู่บ่มีหมู่
ไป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 
มานั่งผีเร็วๆมานั่งผีเร็วๆ หืม เปะเปะเปะ อิหยังนี่มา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 นี่แม่เพื่อนรู้ดักเร็ว แม่ดึงอ่อนดูดากมันเห็นเนี่ยแม่เพื่อนรู้ดากมันนะ
ว่าเหลือยังมันแรง มีหมู่เนาะ
ไปจ้าเจอจ้าจ้ายังอยู่ทางในนั่น ยังไม่
โอ้หาเอาอัน เดี๋ยวมา
จ้า
โอ้ยห่างกว่านี้ละ
จ้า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 ดึงเอาอันยิ้มดักให้มันนั่น
ถอดเกลือไป
มันจะพากันไล่สดครับ
ถอดเกลือไป
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แมงดาแมงดาครับแมงดา โอ้หามอยู่ซื่อกับว่าไตตีนครับ
หลับลอย
อืมตกใจเบิดมันเมี่ยงอีหยัง แมงดาตัวผู้ตัวเมียน่ะ
ตะคู
มันตอดพร้อมบ่เขาว่า
ว้ายมันกัดถึงเจ็บเติบไปเลยนะลองมั้
บ่แล้ว
ลองไหมลองไหม
เขาเอาเขาอยู่บ่
ลองไหม
อืม อืม
เฮ้ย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 
มันสิบายนั่นแล้ว โง่ ไป เอาไปไว้ปกไว้มันหอมบ่บ่ค่อยหอมบ่
ตะปูหอมด้วย
ตัวผู้หอมโอ้แจ็คพอตอีกตัวนี้ ทำถือเลขตัวนี้ เอาจะบ่ตายบ่
ตาย
ใส่ตู้เย็นไว้สิ โอ้ลาบลอยครับยางมาคือตีนพอดี ตีนผมเคลียร์พอดีเลย เอาไฟมาติด แม่นแม่นบ่แม่นนี่บ่พุ่นอิหยังลอยอิหยังนอนอยู่นี่ บ่แม่น คือสิฟุกแท้ พี่บ้าได้กบครับ มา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 เบิ่งเสือพี่เฮา รับแขกบ่ยินดีต้อนรับนะคะ วิลล่าโฮเทล วิลล่าโฮเทล
เปิดอ่ะคือกุญแจไปแล้ว
อืม คือเว้ยคือเว้ย
อืม
นี่เจ้าของบ่เนี่ย บ่
ผู้บริหารรีสอร์ทอะ <laughs> ได้การเนี่ย
อืม อ่ะเปิดเปิด
เอาเปิดเปิด
นี่
อืม
เปิด
มันจืดแต่เนี้เขาเห็นอย่าง
นี่เสียบนี่ ซ้ำกันกับดูแต่หน่อยตัวนี้
อืม
ซุ่มหัวดีนี่ เจ็บ อืม
อืมอืม
กึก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 เออเรียบร้อยบัดนี้อืม
เออเออเรียบร้อย
เดี๋ยวเอาเสือนะ ได้ปะ
ไปเลยนุ่งกลับมา
ไม่ต้องเปิดดอกไหม
ต่อเพิ่น ต่อเพิ่นได้เจ็ดร้อย
พูดไปซื้ออยู่ไส ยายซ่าไปซื้อมานะครับวันนี้เราจะพามาดูเสื้อ ลองไปลองคะแนนลองคะแนนลองมึงดูคืองามเถอะวะ
ลองแล้ว
ฮะ
ลองแล้ว
ลองอีกบ่ได้บ่อือหือ
ตัวสีขาวแล้ว
เนยสีขาวแล้วเนาะผ้าไหมแพรวา
อันนี้เสียแมง
ฮะเอาผู้ชายงามบ่อันเอา
งามของผู้ชายมันงาม
ของผู้ใดเอา
เนี่ยของมึง
เฮ้ยหมอสีขาวแล้วยังผู้เฒ่าสีนั่นบ่
อืม
เจ้าของสั่งสีขาว
โอ้ โอ้ยสีขาวแล้วเนาะผู้บ่าวเนาะ อืม
แล้วแม่งซื้อตัวใหญ่ให้มึง
เออ
มันไล่มันเป็นไล่ดอกไม้
เดี๋ยวขอตัวนั้นเบอร์ยังสิ
เบอร์เอ็กเอลมันใหญ่
เอกเอว
เอ็กเอล
ใหญ่
ผู้ใดของไผเอ็กเอล เดี๋ยวกัน
อันนี้ของแม่มึงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่ง ดู
เอาลอง
เฮ้ย
ตัวละแปดร้อยนะจ่ายด้วย อ้าว
เออ
วิลล่าจะไปไหน
ไปเปิดห้อง
ไปรับแขกป่ะ
รับแขกเนาะ
โอ้
เอามันก็มันนี่เลย
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
โอ้งามอีหลี
งามเจ้าของฟรีเนาะ
มันมันมันบ่หลอกมันวะนี่
ลอกบ้าว่าตัวละใหญ่ปานนั้นตัวละแพงปานนั้น
บ่แม่นหมายถึงว่ามันอันทุ่มสีมันนี่แหมเขาเจ้าย้อมเขาเจ้า
บ่แล้ว
บ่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 แม่น
บ่หลอก
เขาเจ้าตำ
เขาเจ้าตำเนาะ
นั่งตำแบบอันนี้ไหม
กลัวสิได้เด้นั่น
ว่าสิว่าสิว่าสิเฮ็ดว่าสิเฮ็ดทรงอยู่แบบแบบเป็นพรีเซนเตอร์บ่เอาเอาไปเฮ็ดกางเกงขาสั้นแหมซุมผู้สาวงามเขาเจ้าใส่คือคือเด้ โอ้บ่น้อยบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เอาเจ้าของสั่งเบอร์นั่นเนาะ
มันจะให้บ่ต้องแล้วซั่นมันจะเอาเบอร์พุ่นแล้ว
พอดี
บ่น้อยดอก
พอดีอะซ้ำนั้น
ยังบ่มักใส่เสื้อตัวน้อยแหม
ไม่สิหน่อย
รอบ่
ไปเปลี่ยนซ้ำว่าหลายมื้อแล้วเพิ่นให้เปลี่ยน
เออเออเออคืออยู่เอาเขาเจ้าก็มีแบบแบบนี้เลยเด้
อันนี้คือ
ว่ามันสั่งเอา
โตโตโตนะ
ก็สั่งมันบ่ได้ไปตัดมันบ่นี่
อันนี้เขาเจ้าตัดไว้แล้วก็เสื้อโลด
เอาบ่ได้บ่ได้เอาสีขาวบ่บ่เอาสีขาวซะ
เอา
ดำไป
เอาก็บ่ได้ใส่ดูโอ้ยบาดบ่ได้ใส่จักเทื่อสินะไปรับแขกก็สิใส่แบบนี้อยู่บ่ออกไปเอา
มันก็พอดีแหละซ้ำนั้น
เดี๋ยวก็ใส่ยากแท้
เอา
แฮม
ฮะ
พอดีแหละซ้ำนั้น มันตะมุตะมอง
เพียงเพียงเพียงบ่มักใส่เสื้อตัวน้อยไหม
เอา ผ้าแบบนี้มันต้องใส่แบบเรียบร้อยนะมันบ่บ่ต้องเฮ็ดตุยุตุยาเด้เสื้อทรงมื้อนี้
เอาไหม
แม่น
เออ
บ่ต้องบ่ต้องใส่
มันบ่ได้แม่นใส่ตุยุตุยามเนาะ
ฮะบ่รู้เดี๋ยวลองมันก่อน
อันนี้กระจกข้างนอกเลยซ่องมึงนี่
แต่ว่านี่กระดุม แต่ว่ามักแต่ว่ามันแบบมันมันเรียบร้อยอีหลีแล้วก็
เออ
ผ้ามันมันดีนะมันบ่ลอก
โอ้ยตัวละแพงพุ่นก็ลองเบิ่งแต่ตัวเนาะ
ไทยแบบแต่แต่แต่อันนี้ได้ทั้งหลังมัน <laughs> ส่งกีฬา ยังไงผ่านไหม มีถุงพร้อม
เอาไปไปทำงานราชการบัด
อืม
คือเดี๋ยวเนาะ
มันก็ซ้ำนี่นะมัน
ส่ำนี้ล่ะพอดีเนาะ
อืมอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวลองตัวนั้นก่อน
อ้าว ส้มเขาบ่นี่
ยังไงผ่านบ่
พี่แหงนกันเด้อบัดนี้เนาะ
เป็นจะได้สาวอยู่บ่ ฮะ เป็นจะได้สาวบ่
เอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้งามอยู่ ใส่ใส่สีแดงคือป่ะ
คือเบิด
เอามันก็เป็นกระดุมจ้ะไอ้
มันก็
จอยป่ะช่วงนี้
เอาวิลล่า
ฮะจอยป่ะ บ่อยู่สองสามมื้อเป็นจอยป่ะ
มึงเป็นหยังมึงเป็นหยังมึงคือสิจ่อย
บ่กินข้าวกินข้าวบ่เสีย เป็นยังไงสีนี่ก็งามเหมือนกันสีมันสด
งามอยู่
มันก็สิบ่ลอกคือจังอันนั้นเนาะเพราะว่าเขาเจ้าย่องเขาเจ้าตำมาหยัง
แต่ว่าเบอร์นี้ก็เบอร์นี้ก็พอดีแหละตุ
โอ้ยมันนี่เอ็มยังเอ็มยังว่ามันเอ็มเอาเบอร์นี้เด้อไปเปลี่ยนเด้อคันเอาสีขาวไปเปลี่ยนเด้อ เอาเบอร์นี้ใหญ่กว่านี้มีบ่
โอ้ย เอ็กซ์ แอล พุ่นน่ะเนาะ X สองตัว
ตกเลยพี่บ่ที่ตรงดวงนี้ล่ะพอดี
ซ้ำนี่ละพอดีเลย
พอดี เออ
อันนั้นเมื่อกี้มันน้อยโพด
แต่มันน้อยโพดคือว่า
อืม
นี่พอดีพอดีพอดีไปเปลี่ยนเด้อไปเปลี่ยนเด้อซื้ออยู่ซื้ออยู่ไสวะ
มันต้องสร้าง
กับกับ
แต่มันก็เอาสีนี้ก็ได้ล่ะสีนั้นไม่เข้าไป
มันก็สินี่ติล่ะ
เอา
หรือบ่มักสีนี้
ไอ้พ่อมันสิอันสิ
อืม อยากได้สีขาวก็เอาสีขาวให้เพิ่นติล่ะเพิ่นอยากได้สีขาวเอาอยู่บ่สีขาว
บ่
บ่เอาก็เอาเอานี่ให้เพิ่น
อืม
เอานี่ไปเปลี่ยนนำก็ได้ตัวตัวใหญ่บ่ มันใหญ่บ่
อืม
มันใหญ่บ่
อืม
เออใหญ่ก็เปลี่ยนชื่อดิ
มันต้องสร้าง
ร้านหม้องใดล่ะ
โอเค
ตายายซ่าลองนะครับบัดทีนี้ เบิ่งครับให้เบิ่ง
อันนี้
การเย็บให้เบิ่งผ้า
อันนี้เป็น
ผ้าไหมแพรวา
ขึ้นชื่อแห่งประเทศเด้อ
พันโพน
ระระดับประเทศครับ
มันพูด
นี่ นี่
อันนี้
นี่
นุ่งไปวัด
สีขาวนี่สีเขาเรียกหยังสีกรมบ่
เอา
บ่กับสีกรม
กุมท่า
สีกรมท่าครับ ลายสวยงามแบบผู้ไทยครับไทยกาฬสินธุ์
อันนี้นุ่งไปวัดได้ยินเขาจะนุ่งไปวัด
ลงไปวัดออกการออกงาน
แล้วก็ไฟกระยำหน่อย
ใส่เข้าไปว่าเป็นนายกไปแล้วนี่ <laughs> เขาก็สิว่าโห โลดแล้วเพราะว่าโดนๆใส่เทื่อมันงามนี่ บ่อันน้อยๆนี่มันทันละใหญ่มันเปลือง อันมันซื้อก็ได้เนาะ เบิ่งครับนี่ อีหยังเฟียอีหยังเด้อ
ใส่ซิน ใส่ซินทำไมไป
บ่ ผู้ชายได้จ้ะใส่เกงใส่เกงยีนธรรมดาก็ได้แล้วผู้ชาย
ใช่ใส่ตรงยีนนะมาตะโน
นี่
โอเคบ่
งามเลย
งามงามงามอีหลี
ที่แรกว่าว่าจะเอาแขนยาวบัดทีนี้ มันบ่มีต้องรอ
ก็
รอบ่ได้อยากได้แฮง
ส่ำนี้ก็งามเว้ยคันแม่นเห็นผู้ใดก็บ่รอแหล้ว
แต่ว่ามีคนเอาได้นี่ก็เลยว่าเพิ่นก็เลยขายก่อนว่าจะตัดให้เขาใหม่
อ้าวเพิ่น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 ตัดหลายมื้อบ่ล่ะ
โอ้ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นป่วยเพิ่นบ่สบายเพิ่นผ่าตัดอิหยังมาใหม่เบิด
อืม
มีแต่ผัวเพิ่นเฮ็ด
ให้เบิ่งใกล้ๆครับให้เบิ่งใกล้ๆผ้านี่ผู้ใดได้เห็นนี่
เขาก็เฮ็ดรูปทรงงามนะใส่ส่วนพอดี
ต้องจัดเลยล่ะ
งามอยู่
พาเขา
อันนี้อันนี้บ่ได้บ่ได้เป็นโฆษณาหยังเพิ่นเฮาแบบมาย้องของเจ้าของซื่อๆซื้อมาใหม่เฮ้อ ซื้อมาใหม่ครับ ของผมสีขาว คุณแม่ซื้อให้ ของผมยายเตาสีกรมครับงามคือกันงามทั้งสองคันแม่นเว้าพื้นก็ใส่สองตัวไปแล้วเนาะมันคักเนาะ แล้วมันโก อืม
ผู้หญิงมันก็สิรัดรูปเนี่ยจังได๋จังได๋เว้าได้จัง
นี่คือแขนเพราะจังซี่แหละมันก็ใส่ทองใส่หยังเข้าไปนี่มันก็มีแนว
เพราะว่า
เพื่อเพื่อโซ่บ่
ใส่เออ แม่น
ใส่ไปวัดก็ได้ใส่ไปงานหยังก็ได้นะมันบ่
อืม
เสียออกงานหยังก็ได้บ่จำเป็นต้องไปวัดแต่ว่า
แม่น
อืม
เขาสิว่าสสจะใส่ไปเถอะนายกมันจะใส่เขาสิว่า สวยจริง ให้ดูตัวอย่างครับตัวอย่างเสื้อตัวนี้ยายซ่าใส่ประมาณสิบกว่าปีครับ
สิบปีแล้ว
สิบกว่าปี
คนละคนละสีเลยเนี่ยอันนี้อันนี้มันอยู่ข้างในเพิ่นเลยใส่สีมา
คนละสี
คนละสี
อันนี้คนละสีมัน
ไอ้ทั้งทั้งเครือ
ถ้าใส่เข้าไปมันจะปิดจังซี่เนาะ
อืม
เบิ่งเบิ่งลายเบิ่งหยัง
ตัวนั้นบ่ผิด อันนี้ไล่ปีมือไล่ปักปักเอง
สิบ สิบสิบกว่าปีครับปุ๊บบ่สีบ่มีตกบ่มีหยังเลยอันนี้ก็เปื้อนซื่อๆเบิ่งลายบ่มีลอก บ่ลอกอันนี้เสื้อใหม่ครับ อันนี้แบบใหม่ ก็จะอยู่ไปพุ่นละใส่ลงไป
เศร้าสามสิบปียังบ่ขาดเลย
เอาละอันที่เขาเจ้าขายกันเป็นหมื่นเป็นหยังนี่มันมัน
ไหม
ฮะ
ผ้าไหม
ผ้าอันนี้กับเคลื่อนแม่นบ่
อันนี้บ่อันนี้เป็นผ้าทุเล
ฮะ
ผ้าทุเล
เอา แล้วอันใด
ผ้าทุเลผ้าฝ้ายผ้าอิหยังเป็น
เอา มันบ่แม่นไหมของแท้บ่นี่
โอ้ยมันสิมันไหมเนาะไหมมันสิซื้อได้ตัวซ้ำนี่
บ่ตัวจังหวัด
บ่อย สามพันมีแล้ว
บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวสิสิจัดมาจักสองสามตัวดอก
ชิ้นนึงดิ
เอาเอาอันนี้ก็บ่ลอกแบบนี้แม่นบ่
เออคือกัน
คือกันแต่ว่าผ้าไหมมันจะเป็นแบบใดบัดนี้
เอาไหมมันสิมันสิเหลี่ยม
ออร่าก็เก่าบ่
งามเออเห็นเหลี่ยมยุบเหลี่ยวไปถึก
บ่แต่ขนาดอันนี้สิบกว่าปีนะบ่ยังอันอันนี้เขาเอิ้นผ้าไหมคือกันเนาะ
ผ้าทุเล
ผ้าทุลี
เอาไหมไม่ปัญญาซื้อหรอก
ผ้าไหมบ่มีปัญญาซื้อ
แก
เดี๋ยวเดี๋ยว จะได้ยังสิได้เหลื่อมเหงาๆคักกว่าใส่ทองบ่ตัวซั่น
ว้าย
ว่ามันใส่ทองบ่ตัวแต่นี่ก็โอ้แต่นี่ก็เหลื่อมเลยนี่
มีแต่พวก
แต่นี่ก็สุดยอดแล้วครับมึง นี่บ่ลื่นกันครับสี ขนาดสิบกว่าปีเพราะแต่ว่าตัวนั้นเป็นสีคนละสี สุดยอดผู้ใดโทรมาอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็นี่ครับ อยู่กับหลานอยู่กับแม่เพิ่นพอดีเฮ้อเสือไหมครับเพิ่นซื้อมาให้ บ๊ายบายครับผมผู้ใดสนใจก็ สอบถามได้บ๊ายบายครับ